ชุมชนสามวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่พอเพียง ตำบลนาประดู่ เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอโคกโพ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีทั้งชุมชนไทยพุทธ ชุมชนไทยมุสลิม และชุมชนไทยเชื้อสายจีน ตำบลนาประดู่มีทั้งหมด แปด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไร่ มีจำนวนครัวเรือน สามพันสองร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน มีประชากร เก้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน ด้วยตำบลนาประดู่มีสภาพดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับทำการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่ของตำบลนาประดู่ จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ตำบลนาประดู่มีสถานที่สำคัญประกอบด้วย วัดนาประดู่ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ซึ่งมีหลวงพ่อปานเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด วัดนิคมสถิต ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ ตำบลนาประดู่ ซึ่งมีพระยายเขียด เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด มัสยิดอาซิสถาน หรือปอเนาะอาซิด ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด สามารถใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจให้กับพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ได้ สตรีทอาร์ตเทศบาลตำบลนาประดู่ ตั้งอยู่ที่บ้านตลาดนาประดู่ เป็นภาพกิจกรรมศิลปะฝาผนัง แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวนาประดู่ สวนสาธารณะพรุจงเปือย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ บ้านยางแดง เป็นบึงน้ำ และเป็นสวนสาธารณะที่มีความสวยงาม และเป็นหนึ่งเดียวในอำเภอโคกโพนายเกษมเจอุเซ็ง เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้รับเป็นกำนันเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลทั่วไป และพี่น้องชาวตำบลนาประดู่ ด้านคุณลักษณะเฉพาะบุคคลนายเกษมเจอุเซ็ง เป็นกำนันตำบลนาประดู่ เป็นกรรมการชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เป็นผู้ที่ประพฤติตนที่ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาอย่างเคร่งครัด อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลทั่วไป มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนตำบลนาประดู่ โดยใช้หลักประชาธิปไตย เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน เสริมสร้างความปรองดองให้เกิดความสมานฉันท์สามัคคี โดยไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกกันระหว่างพี่น้องไทยพุทธมุสลิม และพี่น้องไทยเชื้อสายจีน ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงานในหน้าที่กำนันตำบลนาประดู่และผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านมา ไม่มีประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใด จนเกิดการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมดังนี้ การบริหารจัดการของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลหมู่บ้าน ด้านอำนวยการมีการจัดระบบธุรการด้านเอกสารต่างๆอย่างเป็นระบบ มีการจัดการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งในทุกหมู่บ้าน เพื่อให้มีการกระจายข่าว รวมถึงมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ของตำบล เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการแจ้งข่าวสาร และแจ้งเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย นายเกษมเจอุเซง กำนันตำบลนาประดู่ ในฐานะรองหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลนาประดู่ หัวหน้าชุดความปลอดภัยหมู่บ้านหมู่ที่แปดบ้านสลาม มีการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยกำลังในพื้นที่ ทั้งหน่วยเฉพาะกิจทหารพราน สี่สามศูนย์หนึ่ง สถานีตำรวจภูธรนาประดู่ รวมทั้งมีการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน มีการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดเพื่อดูแลตำบล หมู่บ้าน เป็นการป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยอาศัยแนวทางการปฏิบัติที่ว่า หนึ่งคุ้ม หนึ่งเขต ปลอดเหตุปลอดภัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และดูแลสถานที่ราชการ หมู่บ้าน เช่น รปภ.โรงเรียน รปภ.เส้นทางเข้าออกของครูในพื้นที่ มีการตรวจสอบรักษาความสงบเรียบร้อย เป็นการป้องกันเหตุอาชญากรรมในตำบลหมู่บ้านให้ลดลงบังเกิดผล ตำบลปลอดเหตุ ประชาชนปลอดภัย ในส่วนแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มีการตรวจสารเสพติดในกลุ่มของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในตำบลนาประดู่เป็นประจำ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านและเยาวชนในพื้นที่ อีกทั้งได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนาประดู่ดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นการค้นหากลุ่มผู้เสพผู้ใช้ ผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน มาร่วมในการบำบัดรักษาผู้ที่ติดยาเสพติด โดยใช้แนวคิด ล้อมรั้ว ล้อมรัก โดยเริ่มจากสถาบันครอบครัว สร้างความรักและความเข้าใจ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตำบลนาประดู่มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านขึ้นในทุกหมู่บ้าน ผ่านกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้ประชาชนเป็นผู้เสนอโครงการ และแสดงความคิดเห็น มีการบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ทั้งเทศบาลตำบลนาประดู่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาประดู่ ในการจัดทำแผนหมู่บ้านตำบล ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ สนับสนุนปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ส่งเสริมการทำเกษตรแบบผสมผสาน การปลูกไม้ผล เลี้ยงไก่พื้นบ้าน เพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน มีการสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งกลุ่มอาชีพขึ้นในตำบล เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลนาประดู่มีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน เช่น กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มทำผ้ามัดย้อมจากสีดิน ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมสาธารณสุข มีการส่งเสริมให้ความรู้กับประชาชนในการคัดแยกขยะภายในครัวเรือน รณรงค์ให้ครัวเรือนนำขยะเปียกทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเกษตร อีกทั้งร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในการตรวจเลือด คัดกรองเบาหวาน ตรวจความดันโลหิต มีการรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก และให้ทุกหมู่บ้านมีการพัฒนาทางเข้าหมู่บ้าน เส้นทางภายในหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน สนับสนุนโครงการหน้าบ้านน่ามอง ทำหน้าบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาเช่น การจัดทำเรือพระเข้าประกวดในงานประเพณีชักพระของอำเภอโคกโพเป็นประจำทุกปี มีการจัดกิจกรรมกวนอาซูรอ กิจกรรมเมาลิด ประเพณีงานศาสตร์เดือนสิบ และกิจกรรมเชงเม้งของชุมชนเชื้อสายจีน ผลการปฏิบัติงานด้านนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง การดำเนินการโครงการจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ตำบลนาประดู่ ได้ดำเนินงานจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลนาประดู่เป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นการปลูกฝังเด็กเยาวชน ให้มีจิตสาธารณะ เพื่อเป็นกลไกในการพัฒนาหมู่บ้าน เช่น การทำความสะอาดวัด มัสยิด การตัดหญ้าริมถนนในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน มีวินัยในการออม มีผู้เข้าร่วมกองทุนออมแห่งชาติ หรือกอช จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ราย มีการสนับสนุนให้การดำเนินกิจกรรมกองทุนหมู่บ้าน มีกลุ่มออมทรัพย์ ซึ่งมีผลการดำเนินงานที่ดี การแก้ไขปัญหาผลผลิตตกต่ำ มีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ลงทะเบียนเกษตรกร ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ปลูกผักยกแคร่ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ผลการปฏิบัติงานด้านนโยบายของจังหวัดอำเภอ มีการจัดทำแผนงานในการแก้ไขปัญหาความยากจน ตามข้อมูลในระบบ ที พี แมป ได้มีทีมปฏิบัติการตำบล บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาประดู่ เทศบาลตำบลนาประดู่ ได้ทำการช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ตามระบบ ที พี แมป ภายใต้แนวทางการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลนาประดู่ เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อป้องกันและลดความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า โดยร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาประดู่ โดยตำบลนาประดู่มีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนทั้งหมดดังนี้ เข็มที่หนึ่งจำนวน หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สอง จำนวน ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เข็มที่สาม จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีการรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีผลดำเนินการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการกำจัดลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันไข้เลือดออก ผลการปฏิบัติงานไม่พบผู้ป่วยเป็นไข้เลือดออกภายในตำบล คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนัน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ มีการปฏิบัติงานในการให้การไกล่เกลี่ย ช่วยเหลือ อำนวยความเป็นธรรม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาประดู่ ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การบุกรุกสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ หมู่ที่สามบ้านห้วยเปี๊ยะ มีการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการติดต่อราชการ ร่วมกับหน่วยทหารชุดสันติสุข เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง พร้อมมอบถุงยางชีพ ร่วมบูรณาการกับสามฝ่าย ในการจัดตั้งจุดตรวจ จุดสกัดในพื้นที่ตำบลนาประดู่ เพื่อป้องกันเหตุและปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ ปัญหาอาชญากรรม และปัญหายาเสพติด ผลงานพิเศษอื่นๆ มีการรณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของวัคซีน ให้สามารถลดความรุนแรงหากมีการติดเชื้อ มีการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลนาประดู่ บริหารจัดการคัดแยกขยะ และการจัดทำถังขยะเปียกในครัวเรือน เพื่อเป็นการเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินและเป็นปุ๋ย สุดท้ายนี้ กระผมนายเกษมเจอุเซง กำนันตำบลนาประดู่ และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านตำบลนาประดู่ ขอขอบพระคุณนายอับดุลการิมยีดำ นายอำเภอโคกโพ นายประยุทธ์ทองพุ่ม ปลัดอาวุโสอำเภอโคกโพ นายพิเชษฐ์มโนรัศกุล ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลนาประดู่ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ผู้นำศาสนา ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลนาประดู่ ที่ให้ความร่วมมือ และสนับสนุนการดำเนินงานของกระผม ในฐานะกำนันตำบลนาประดู่เป็นอย่างดี ขอขอบคุณครับ